ครับมัดให้แน่นนะครับเราจะอยู่กันสามวันนะครับ
ดิฉันนางสาวปริตาเตือนจันทึก ในนามของคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬารู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้เสีย
<laughs> อ่ะกินแก้วมาเอาไว้ละกินแก้ว
ค่ะและณบัดนี้นะคะการแข่งขัน กีฬาตำบลต้านยาเสพติด
แย่ข้างหลังข้างหลัง
ครั้งที่สิบแปดซัมยางเกมนะคะ
แบบสามคนในผู้ละสามร้อยเนาะ
ได้ เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะตอนนี้ ต้องขอขอบคุณท่านประธานในพิธีค่ะท่านสมพงษ์ปู่เพ็งนะคะตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ ปีที่หกจากโรงเรียนบ้านซำยางและจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนซำยางวิทยายนปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปวปวสที่วิทยาลัยเทคนิคชุมแพ ประวัติด้านการกีฬาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าร่วมกีฬาการแข่งขัน คุณพ่อแดนชัยผิวภูเขียวอายุหกสิบห้าปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบหก หมู่ สอง บ้านสันจอด ตำบลซำยาง เป็นบุตรของคุณพ่อบุญนำ
นักกีฬา ชื่อ เป็นนักกีฬาสมัครเล่น และจะเล่นด้วยความสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และจะเล่นตามกฎ กติกา
ได้รับเกียรติจากคุณครูนะครับอย่างสวยงามครับวันนี้ครับผู้เชิญป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลซำยางผ่านพุ่มหรือธงชาติ
ผู้เชิญพานพุ่มค่ะนางสาวพิมพ์ชนกศิริรัตน์ และนางอุไรพันพลอยค่ะ
ผ่านพุ่มสองท่านพระบรมฉายาลักษณ์ครับ
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางกัญญากรเหล่าประเสริฐนางสาวจินตนามุนมินนางสาวพิกุลอุมูลและนางนภัสกรฤทธิ์จันดีค่ะ
ธงหมู่บ้านธงหมู่บ้าน
ตามด้วยริ้วขบวน ธงนะคะธงชาตินะคะ มีคุณพ่อสง่าสอนฟาง คุณโสวัฒน์มาตุ้มนายถาวรแสงราชา นายนิรันดร์เขียวอาสา นายสุพินรักคุณและนายวีระเดชรักเสน่หาผู้สนับสนุน ท่านนายกปาริตาเตือนจันทึกค่ะและยามผู้ถือป้ายนางสาววรินทร์ วารินอัมภัยโชคคูณค่ะและนายสิทธิพลคำเหล็กผู้ถือธงนายธวัชชัยทองคาผู้เชิญ พานพุ่มค่ นายสราวุฒิทิพย์แสงนางสาวอรวรรณวงศรีลาผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์นางสาววริษาศรีหาวัฒน์และนายอภิวัฒน์ดวงภูเขียวค่ะ
ครับสัญญาณนะครับขอบคุณมาก
ได้ ได้รับการสนับสนุนจากกำนันบุญทองแสนคำและท่านสบตพินิจเรวสาและสบตคาหลงวงมนตามด้วยคณะนักกีฬานะคะ
สวยงามมากครับขบวนที่หนึ่งบ้านสัญญาครับหมู่ที่หนึ่งครับบ้านประจำตำบลของเรากำลังเคารพท่านประธาน
และขบวนในลำดับต่อมาค่ะขบวนจากหมู่ที่หกบ้านทรัพย์เจริญค่ะผู้เชิญป้าย อาจารย์เมตตาคลังคำพาและนางสาวชุติมาชัยพรมเขียวค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ผู้ถือธงในชาญยุทธเรวสาผู้เชิญพานพุ่มนางพุทธาสอนตางนางสุปราณีสาธีและพระบรมฉายาลักษณ์นายพุทธิเมธโถปั้นและนายเจษฎาพรโถปั้นค่ะ ตามมีริ้วขบวนมีคำขวัญรวมพลังร่วมใจทำให้หมู่บ้านสะอาดนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือต้านภัยโควิดค่ะ
ครับทัพเจริญผ่านนะครับขบวนที่สองขบวนที่สาม
ผู้สนับสนุนคือคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านแข็งโถปั้นนะคะและท่านสบตจิตสิริวิชัยและสบตบุญแห่งอาจยางคำค่ะ
ครับสุดยอดเลยครับขบวนที่สองครับ ทัพเจริญ ต่อไปขบวนใหญ่ครับ
ลำดับต่อไปเป็นขบวนพาเหรดจาก บ้านสารจอดหมู่ที่สองค่ะ ผู้ถือป้ายนายกิตติกิตติศักดิ์เอมทองและนางสาวอุสาพลตรี ผู้ถือธงสีนายภูสิทธิ์ขุนวิชัยนายรัชนากรบัวมิ่ง ผู้อัญเชิญพานพุ่มนายพงศธรสุวรรณพิรัตน์กุลและนางสาวกุลวชิรา นงควาทค่ะผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์นายนาราธรจุปะมัตตังนางสาวกมลชนกวงภูธร ดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนางศรีประภัยรัตนชัยตามมาด้วยนางจนางจรัสวรรณพันธ์นางสถิตบัวมิ่งนางนงนุชงามบ้านผือ นางประทุมมีรอด
ครับบ้านสันจอบครับ
ตามด้วยริ้วขบวนเรารักในหลวงค่ะนางปราณีแก้วทุ่งนางระเนศแสนกูล ตามมาด้วย ป้ายกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะนางโสภาชัยธรรมนาง กุศลแสงราชาค่ะ
คำขวัญ
คำขวัญบ้านสารจอดค่ะ
อืม
สารจอดยอดเยี่ยมน้ำเปลี่ยมดินดีมากมีการเกษตรมะเขือเทศมากม ค้าขายเที่ยงธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลือเรื่องสืบสานอนุรักษ์ประเพณีไทยร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิดค่ะ
โอ้สายจอดสุดยอดโปรยดอกไม้ครับผม
ท่านคุณพ่อประดิษฐ์พลตรีนะคะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการและท่านสอบตบัวลีกำแซงค่ะ
สุดยอดเลยครับบาเบ้าหนองขี้ควาย
และที่ผ่านหน้าท่านประธานอยู่ตอนนี้คือขบวนจาก หมู่สี่บ้านหนองขี้ควายค่ะผู้ถือป้ายนางสาวสายาพันพลอยและนางสาวโยธินแสงแสงราชานะคะผู้อัญเชิญพานพุ่มค่ะนสนางสาวสุพิญญาตะวันและนาง สบายเสียมแหลมค่ะผู้ใหญ่บ้านสุนันชัยพันพลอยนะคะและท่านสอบตจีรศักดิ์แสงภูเขียวและสอบตเสน่ห์เสียมแหลมค่ะ
ครับบ้านบ้านตาดครับบ้านตาดหมู่ที่ห้าครับกำลังเคารพท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติ
ขบวน หมู่ที่ห้าบ้านตาดนะคะผู้ถือป้ายนายระชดเชื้อพรหมา
ขาย
เด็กหญิงมาลิสาจันทราชนายอนุชาธรรมมิยะและเด็กหญิงพรพิพัฒน์สตะค่ะ ผู้เชิญพานพุ่ม
เออ สวยงามมากๆ
เด็กหญิงหยาดทิพย์พิมพ์แหวนเด็กหญิงชนทิชาพันธมิตร เด็กชายทักษิณโยธพลและนายภูมิรินทร์จันประทักษ์ ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นายอนันต์ และนางสาวชลิตาค่ะ
อ่ามีการแต่งชุดแฟนซีด้วยครับ
ตามมาด้วยนะคะริ้วขบวน
ถือถ้วยทอง
ถ้วยรางวัลนะคะ
เออ
และดัมเมเยอร์นะคะไม้หนึ่งเด็กหญิงจีรนันท์พิมพ์แหวน
เออ
นางสาวสุธิดาศรีกันหา นางสาวศิริลักษณ์แสงดานุชเด็กหญิงสุกัญญาน้อยปราณีเด็กหญิงอนุสรารามจาตุและเด็กหญิงนฤดีงานแข็ง
สุดยอดเลยครับบ้านนาตาดครับผมสีฟ้าครับวันนี้ครับ
ตามด้วยริ้วขบวนธงนะคะ ผู้ให้การสนับสนุนท่านผู้ใหญ่บ้านจรูญจันทราชและท่านสอบตศักดาทิพย์แหวนค่ะ
สุดยอดเลยครับบ้านนาตาดปีนี้ครับแต่งได้อลังการเหลือเกินครับ
และขบวนท้ายสุดนะคะ
บ้านล่องกรอง
ผู้อัญเชิญป้ายนางสาวสาวิตรีสงทัศน์นางสาวแทมรินภูมิโสม ผู้อัญเชิญ ฐานพุ่มนายโสวัฒน์มาตุ้มนางสุริยาฉัตรรักษาผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ท่านผู้ช่วยภาวนาชัยบุตรและนายภาสกรหวดเขียวค่ะ ตามมาด้วยริ้วขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
หากคือเถอะ
สวยสดงดงามและ ชาวร่องกองร่วมใจต้านภัยโควิดค่ะ
โอ้ปลอดภัยเด้อปลอดภัยโอ้มีเจลด้วยมีเจลมีเครื่องวัดด้วย
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการคุณพ่อบุญช่วยตุลาการและท่านสอบตลำพูนเจนดงท่านสอบตอำนวยแซงดานุชค่ะ
ขอบคุณนะครับ ผู้นำ ได้ยินเสียงแค้นเสียงข้องเสียงกลองนี้นะครับภาคอีสานนะพี่น้อง กีฬาประจำภาคของเรา
เจอกันตามย้อยผูกพันเจอความหาด้วยกันตอนเข้าแรมเดือนสี่ เข้าไปว่าองค์พระเจดีย์ องค์หลวงปู่ศรีไอสัญญากับน้องต่อไปไม่นานจะกลับคืนมาถึง น้อง ตาตาน้ำใจตั้งตารอคอยเป็นหลอกย่างเข้าเดือนสิบสองเมื่อดอกเป็นที่มี
สวยงามมากเลยนะครับ ลีลา อ่อนช้อยเหลือเกินครับ พี่น้องชาวบ้านสันจอกครับผม เออ ที่ประธานบริยกนิ้วแม่มือขึ้นครับไม่ใช่คว่ำลงนะครับ นี่นะครับลีลาเอกลักษณ์ของเราครับผม นะครับ มองไปข้างบนสู่ข้างล่างสวยงามมากครับ สุดยอดกำลังถ่ายทำ วิดีโออยู่นะครับ
เหมือนใจฮักเจ้าหมนฟ้าดลบันดาลสมทานต้องโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลาว ถือมนต์พญานาคทักทายมาไกลอบอุ่นใจสองเรา โขงเป็นพยานใจฮักใจบ่มีเจ้าฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ซื่อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อ เล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาทา กันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ลีลาอ่อนช้อยทำนองครับ ไพเราะเหลือเกินนะครับเสียงเพลง นะ เพิ่ม power หน่อยครับเพิ่ม power หน่อยเครื่องเสียง เออ สุดยอดเลยนะครับลีลาครับ ลีลาออเดิร์ฟครับอบอุ่นร่างกาย
Breathe your smoke into my lungs.
อบอุ่นร่างกายสองวินาที
In the back of a car with you, I stare into the sun.
อบอุ่นเสร็จแล้วก็จะเริ่มนะครับเริ่มจากช้าๆผ่อนคลาย ร่างกายจะพร้อม ไปซ้ายไปขวายืดแขนยืดเข่า ยืดส่วนล่างยืดส่วนบน ยังไม่พร้อมครับร่างกายยังไม่พร้อมที่จะ ต้องอบอุ่นซะก่อนอย่างน้อยห้านาที
ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แกอยากสิไปหาหมอมีบ่นอยาแก้เส้น